โค้ชยังไงให้งานสำเร็จคน happy ผู้นำแบบนี้แหละครับที่พนักงานมีไฟกำไรโตไม่หยุด ผู้นำในหนังสือเล่มนี้ครับกำหนดมาเป็นสี่ประเภท ประเภทแรกเนี่ยเราเรียกว่าผู้นำที่เน้นสั่งการ แต่เรื่องตลกอยู่เรื่องนึงครับเวลาผมทำเวิร์กช็อปกับใครก็ตามเนี่ยแล้วผมบอกว่าทางห้องนี้มีคนคิดว่าตัวเองเป็นผู้นำที่เน้นสั่งการหรือเปล่า ไม่มีคนยกมือ และเป็นอย่างนี้ทุกที่เลยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่มันแบบสนุกมากกว่าเดิม คือพอลองให้ทำแบบทดสอบ เราก็จะพบว่า ผมก็เป็นครับ หนูก็เป็นครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดีนะครับ ผู้นำที่เน้นสั่งการเองเนี่ยมันก็เหมาะกับลูกน้องในแบบหนึ่ง ดังนั้นเองเนี่ยผู้นำที่เน้นสั่งการก็เหมาะกับสถานการณ์แบบหนึ่ง หรือเหมาะกับลูกน้องแบบหนึ่ง เหมือนกับถ้าเป็น นักศึกษาจบใหม่มาเริ่มทำงาน ช่วงแรกๆเขาก็ยังงงๆอยู่แน่นอนว่าเขาต้องทำอะไรบ้าง ต้อง deliver อะไรบ้าง เพราะฉะนั้นผู้นำที่เน้นสั่งการก็น่าจะเหมาะกับน้องประเภทนี้ในช่วงแรกของการทำงานมากกว่า และน้องก็คงรู้สึกดีที่มีพี่บอกเลยว่าต้องการอะไรต้องการให้เขาทำอย่างไรบ้าง นี่คือผู้นำประเภทแรกนะครับ ผู้นำประเภทที่สองก็คือผู้นำที่เป็นโค้ชครับ และเช่นเดียวกันครับ เวลาเราทำ survey แบบถามตอบกันธรรมดาว่าใครบ้างที่เป็นผู้นำที่เป็นโค้ชเราจะพบว่ากว่าครึ่งเนี่ยยกมือหมดเลยทั้งห้อง แต่พอลองทำ survey เราก็จะพบว่าจำนวนตรงนี้ลดลงไป เพราะอะไรครับ เพราะว่าผู้นำที่เป็นโค้ชมันฟังแล้วมันดูดีมากเลย แต่จริงๆแล้วผู้นำที่เป็นโค้ชเองก็มีวิธีการบริหารจัดการที่เหมาะสมกับ ลูกน้องประเภทหนึ่ง ผมยกตัวอย่างเช่น ถ้าลูกน้องกลุ่มนั้นเป็นลูกน้องที่ก็ยังไม่แน่ใจในเรื่อง passion ก็อาจจะไม่ได้มากพอความรู้ประสบการณ์ก็ไม่ได้มากพอแน่นอนว่าผู้นำที่เป็นโค้ชก็เหมาะกับน้องแบบนี้เช่นเดียวกัน หรือเอาจริงๆก็คือผมมักจะพบว่าคนที่ทำงานมาสัก สามถึงห้า ปีครับซึ่งเวลาทำ survey engagement ของแต่ละองค์กรเราก็จะพบว่าคนที่ทำงานมา สามถึงห้า ปีก็จะเริ่มจะหวั่นไหวเล็กๆแล้วเอ๊ะเรา ฉันมาทำอะไรที่นี่ โตก็ยังไม่ได้โตหรือจริงๆพอทำแล้วก็อาจจะพบว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ที่แบบโอเคสำหรับตัวเองแน่นอนว่าความสามารถแบบพอมีทำมา สามถึงห้า ปีแล้วแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันใช่หรือเปล่าการที่มีผู้นำที่เป็นโค้ชคอยสอบถามคอยแนะแนวทางมันก็น่าจะเหมาะสม ผู้นำประเภทที่สามเป็นผู้นำที่พร้อมช่วยเหลือและสนับสนุน ผมจะเจอน้องๆกลุ่มนี้เยอะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็อายุประมาณสักสามสิบกว่าเป็นต้นไปกลุ่มนี้ผมจะเรียกว่าเป็น Sandwich Generation กลุ่มคนที่เป็น Sandwich Generation ก็ต้องดูแลอัพขึ้นไปพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ส่วนลงมาก็จะเป็นลูก หมาแมว บ้านก็ต้องผ่อนรถก็ต้องซื้อมีภาระเต็มไปหมดฉะนั้นเองคนที่เวลาทำงานเนี่ยเราต้องเจอปัญหาเรื่องพวกนี้ไม่สามารถ concentrate ได้ดังนั้นเองโค้ชที่ดีที่สุดที่เหมาะกับการทำงานกับคนกลุ่มนี้ก็ควรจะต้องเป็นคนที่เข้าใจก่อนและพร้อมช่วยเหลือสนับสนุนในการบริหารเรื่องของเวลาการทำงานมีความยืดหยุ่นหลายๆอย่างเพราะฉะนั้น ถ้าเราเอาผู้นำที่เน้นสั่งการมาทำงานกับคนกลุ่มนี้ มันก็จะ แตกหักกันเบาๆ เช่น ต้องส่งงานวันนี้นะ เวลานี้คุณภาพแบบนี้ ในขณะที่คนนี้ก็ยังเครียดอยู่ เพราะฉะนั้นถามว่า ผู้นำแบบไหนที่มันฟิตก็คงจะต้องเป็นคนที่พร้อมเข้าใจช่วยเหลือและสนับสนุนนะครับ ส่วนกลุ่มที่สี่เองเนี่ยเป็นคนที่ยกอำนาจการตัดสินใจให้ทีมงานไปเลย ซึ่ง เราก็จะเหมาะกับน้องๆหรือทีมงานที่มีความสามารถค่อนข้างสูง รู้ว่าต้องการงานแบบนี้ภายในเวลานี้คุณภาพประมาณนี้ แล้วไม่ต้องไปติดตามอะไรเขามากมาย เขาก็รันต่อไปได้เลย เพราะฉะนั้นผู้นำสี่แบบนะครับจริงๆแล้วก็มีอยู่ในตัวเราแทบทุกคนแหละครับ เพียงแต่ว่าเราอาจจะเป็นผู้นำที่มีประสบการณ์ในการทำงานที่ผ่านมาโดดเด่นในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง บางคนอาจจะโดดเด่นในเรื่องของการเป็นผู้นำที่เน้นสั่งการ หรือจริงๆบางคนอาจจะโดดเด่นในเรื่องของการ ถีบน้องตกทะเลไปเลย เพราะเชื่อมั่นว่าน้องทำได้น้องเก่ง เพียงแต่ว่าน้องเนี่ยในทีมก็มีความหลากหลายแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นแทนที่เราจะเป็นผู้นำที่ทำตัวเป็นศูนย์กลางจักรวาล ถ้าเราพยายามปรับตัวและเข้าใจน้องแต่ละแบบ เราก็จะทำให้งานเนี่ยมันออกมาดี คนก็ดี นี่แหละครับคือคอนเซปต์ของ Coaching for Success โค้ชยังไงให้งานสำเร็จคนแฮปปี้ ผู้นำแบบนี้แหละครับ เป็นผู้นำที่ทุกคนอยากจะให้ไปนำทีม ผู้นำแบบนี้แหละครับ ที่พนักงานมีไฟกำไรโตไม่หยุดแน่นอนครับ